นี่คือเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้ในหนังดัง ในภาพยนตร์ Baby Driver ครับขณะที่นักแสดงกำลังทำท่าขับรถอยู่นั้นเบื้องหลังจริง ๆ แล้วเนี่ยมีคนขับรถอยู่ข้างบนครับแม่มิสเตอร์บีนไอดอลในภาพยนตร์ Iron Man ภาค สอง ครับจะมีฉากหนึ่งที่โทนี่สตาร์กและเปปเปอร์ถ่ายรูปคู่กันครับซึ่งรูปนี้ครับไปโผล่ใน Avenger ภาคหนึ่งครับฉากที่โทนี่สตาร์กเจอกับโลกิใน Tokyo Drift ครับ final scene ครับเป็นฉากที่พระเอกต้องแข่งรถกับเฮียสรยุทธ์คุณจะเห็นยากุซ่านะครับที่เป็นคนนับถอยหลังมีเพียงแค่ หก นิ้วเท่านั้นครับเนื่องจากกฎของยากุซ่านะครับทำผิดต้องสละนิ้วหนึ่งนิ้วครับใครมันเป็นคนปล่อยให้พี่แกไปนับวะเนี่ยในสไปเดอร์แมนภาค สาม ฉบับแซมไรมี่ครับปีเตอร์พาร์เกอร์ก็ยังคงสวมหมวกกันน็อกใบเดียวกันกับภาค สองจำได้ใช่ไหมครับในภาค สองพาร์เกอร์ก็ใส่หมวกใบนี้แหละครับเป็นไรเดอร์วิ่งส่งพิซซ่าก่อนจะถูกเจ้านายตัวเองไล่ออกครับใน Man of Steel จะมีฉากหนึ่งครับที่คลาร์กไปเป็นเด็กเสิร์ฟและในซีนนั้นก็มีลูกค้ากวนตีนคนหนึ่งครับทำไมกับแกล้มที่นี่ไม่มีหมูฮะเต็มหน้ากูเลยเหลือนิดนึงแถมให้และชายคนนั้นก็จะโยนแก้วใส่คลาร์กครับ เมื่อแก้วไปชนกับตัวคลาร์กครับมันเป็นเสียงเดียวกันเวลากระทบกับเสียงเหล็กนี่ก็เป็นจุดเล็กๆครับที่ตอนเราดูในโรงเราอาจจะมองข้ามไปใน Star Wars Episode สอง ซีนที่อยู่ในคลับครับเราจะเห็นแอนโทนีแดเนียลผู้รับบทเป็น ซี ทรี พี โอ ครับมาเป็นตัวประกอบในซีนนี้ด้วยครับก่อนที่คีอานูรีฟครับจะได้รับบทเป็นนีโอใน The Matrix เดิมทีบทนี้จะต้องเป็น Will Smith เล่นครับแต่ณตอนนั้น Will Smith ปฏิเสธบทนี้ไปครับเพราะไม่เข้าใจคอนเซปต์ของหนังและก่อนที่หนังจะเริ่มถ่ายทำนะครับผู้กำกับได้ส่งหนังสือปรัชญาให้คีอานูรีฟอ่านถึงสามเล่มเลยทีเดียวครับก่อนจะส่งบทหนังจริงๆให้นักแสดงอ่านตลอดทั้งเรื่องของภาคแรกนะครับนีโอมีบทพูดเพียงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ประโยคเท่านั้นโดยเก้าสิบสี่ประโยคในนั้นเป็นประโยคคำถามล้วนๆครับที่แฝงไปด้วยปรัชญาในกัปตันมาเวลครับฉากที่กัปตันคุยกับยามคนหนึ่งครับยามคนนั้นเล่นโดยแบร์รี่เคอร์ติสซึ่งในชีวิตจริงครับแบร์รี่เคอร์ติสคือหัวหน้ารักษาความปลอดภัยของมาเวลครับใช้พนักงานคุ้มค่าจริงๆ A Star is Born ครับเป็นผลงานภาพยนตร์ที่มีการรีเมคถึงสี่ครั้งครับโดยการรีเมคล่าสุดเป็นปี สองพันสิบแปด ครับและการรีเมคครั้งนี้เป็นการกำกับภาพยนตร์ครั้งแรกของนักแสดงแบร์รี่คูเปอร์ซึ่งแบร์รี่ครับต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยครับเพื่อเรียนเล่นกีตาร์และร้องเพลงหลังจากจบผลงานเรื่องนี้ครับแบร์รี่คูเปอร์กลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีฝีมือการเล่นกีตาร์ไม่ธรรมดาในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคถ้วยอัคนีครับสามนักแสดงหลักต้องไปเรียนเต้นรำจริงๆครับเพื่อเข้าฉากนี้โดยเฉพาะผู้รับบทเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างแดเนียลแรดคลิฟซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่ถนัดเรื่องนี้เอาซะเลยแน่นอนครับว่ากล้องก็ต้องเน้นที่ตัวแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ท้ายที่สุดแดเนียลก็สามารถทำออกมาได้ครับดาโกต้าโกโยเด็กน้อยวัยสิบขวบที่ได้รับบทเป็นแม็กในเรื่อง Real Steel ซึ่งการที่น้องจะได้บทนี้มาต้องเอาชนะเด็กทั่วโลกเลยครับเพราะการออดิชั่นบทแม็กเป็นการเฟ้นหานักแสดงเด็กทั่วโลกครับนอกจากนี้ครับทีมสร้าง Real Steel ยังได้จ้างอดีตนักมวยมืออาชีพอย่างชูก้าเรเลนเนอร์เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกห้ารุ่นครับมารับหน้าที่ฝึกสอนฮิวจ์แจ็คแมนในการชกต่อยและวางท่าให้เหมือนนักมวยมืออาชีพไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่ากล้ามเนื้อของอดัมแซนเลอร์ที่คุณเห็นในภาพยนตร์โซฮานเป็นกล้ามเนื้อของนักแสดงจริงๆนะครับส่วนอัณฑะกูไม่รู้เพราะเขาไม่ได้บอกแผนดั้งเดิมนะครับคือทีมกราฟิกจะสร้าง ซี จี ซิกแพคให้กับอดัมแซนเลอร์แต่เจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธที่จะใช้ ซี จี ครับ ลงทุนปั้นหุ่นเพื่อรับบทนี้เลย และบทหนังของโซฮานเนี่ยเสร็จตั้งแต่ปี สองพัน แล้วนะครับ แต่หนังได้มาสร้างและเข้าฉายจริงๆ ก็ตอนปี สองพันแปด สาเหตุที่หนัง delay นะครับ เนื่องจากว่าตอนปี สองพันหนึ่ง มีเหตุการณ์ก่อการร้ายครับ เป็นเหตุการณ์ที่เครื่องบิน สอง ลำครับ พุ่งชนตึกแฝด World Trade Center ประเทศสหรัฐอเมริกา ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเข้า Google พิมพ์ดูได้ครับ นั่นคือสาเหตุครับที่โซฮานไม่ได้ถูกสร้างในตอนนั้น และนี่ก็คือเรื่องที่คุณอาจไม่รู้ในโลกภาพยนตร์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงกด Subscribe ช่อง เจ ซี บี และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ เจ ซี บี
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late.